สวัสดีจ้า วันนี้แซบจะมาทำสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาลนะจ๊ะ ตั้งน้ำใส่น้ำตาลลงไปเลยจ้า เคี่ยวให้น้ำตาลยืดๆนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นแซบก็ใช้สตรอเบอรี่ที่เตรียมไว้นะคะ เสียบไม้ทำแบบนี้เลยจ้า สำหรับเมนูนี้นะจ๊ะ ลูกสาวขอมา ไม่รู้ไปเห็นที่ไหนมาสงสัยจะไปเห็นตาม ติ๊กต็อก นะจ๊ะ ก็เลยอยากกินบ้างนะคะ คุณแม่ไม่รอช้าก็เลยจัดให้เลยจ้า แซบก็ไม่รู้ว่าทำถูกหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน แต่ผลลัพธ์ออกมาหวานกรอบติดฟันมากๆเลยจ้า แซบก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วเราจะหาภาชนะมานะคะ เพื่อปักลงนะจ๊ะ ให้น้ำตาลของเราแห้งนะจ๊ะ นี่ทำตามนี้ไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ สำหรับวิธีการทำแบบนี้แสบไม่มีสูตรนะจ๊ะทุกคน อาศัยความคิดและความเป็นไปได้นะจ๊ะ เสร็จแล้วลูกสาวรอแล้วนะจ๊ะ นี่สำหรับสตรอเบอรี่เคลือบแก้วนะจ๊ะ กำลังฮิตติดกระแสเลยจ้า เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสตรอเบอรี่เคลือบน้ำตาล หรือว่าสตรอเบอรี่เคลือบแก้วนะจ๊ะ นี่ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวคุณแม่ก็ขอชิมบ้างนะจ๊ะ อื้อหือ กรอบน้ำตาล หวานสตรอเบอรี่ ชื่นใจเลยจ้า แต่ว่าติดฟันนะจ๊ะทุกคน สำหรับเมนูนี้นะจ๊ะ หรือว่าอาหารว่างชิ้นนี้นะคะ จะดีสำหรับเด็กๆนะจ๊ะทุกคนแต่คุณแม่ไม่ไหวนะจ๊ะ
อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
ลูกสาวบอกว่าแม่จ๋าอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
มันต้องแบ่งกัน
ดีกินยั่วๆเลยนะจ๊ะ คุณแม่จัดให้แล้วนะคะคุณลูกขา
ก็นั่นแหละก็บอกว่าพวกอยากเขาอยากกินอะไรแกก็ไปซื้อมาพี่ก๊กนั่นของบ้านไปซื้อทีนี้ไปก็
ถ้าหากใครยังไม่เคยลองทำก็
เอาพาวิ่งบอกว่าแกถนัด
ลองจัดให้เด็กๆที่บ้านทำทานดูนะจ๊ะทุกคนนี่เลยนะจ๊ะแม่แสบจัดให้นะจ๊ะ
เขาก็เมื่อเช้าไปทำบุญ อะไรดีแบบ
ฉันเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะจ๊ะคุณลูกจ๋า
ไม่รู้เรื่อง เพราะ
ลูกชายบอกว่าอยากกินบ้างนะจ๊ะ นี่ ติดฟันนะจ๊ะทุกคน มีกระซิบบอกให้แม่ช่วยด้วยนะจ๊ะ แคะน้ำตาลออกจากฟันให้หน่อยนะจ๊ะทุกคน ก็อีแม่ก็ทำไปนะจ๊ะ สำหรับลูกรักแม่จัดให้นะจ๊ะทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ แค่อยากมาบอกต่อว่าตอนนี้สตรอเบอรี่กำลังมาแรงนะจ๊ะ กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ